ไม่ละครับลูกฮะ ว่าไงอะลูกฮะไหนไหนจะเล่าอะไรให้แม่ฟัง อะไรอีกนะ อะไรอีกนะ อ๋อจริงเหรอลูกไหน ฮะ ไหนล่ะลูก พอละเองไม่หนุกละ